หนึ่งสอง เอ่อขอสวัสดีท่านผู้มีเกียรติ ทุกพ่อแม่พี่น้อง ที่วันนี้มาจากทั่วทุกสารทิศ กระผมในนามคณะศรัทธาวัดบ้านมอญ ก็ขอ แสดงความยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้ามาสู่วัดบ้านมอญ เพื่อประกอบพิธีอันเป็นมงคล เริ่มต้นปีใหม่
มาใหม่นะเจ้า จะให้ดีเหมาหวยเจ้า เอ้ยไล่ไปมันปังหนักเลย หกเจ็ด
วันนี้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้มาลอดต้นโพ หรือต้นโพแฝดต้นนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องมงคลใจอันดีงาม
ไหนพี่หน่อยฝันเลขอะไรชี้ดิ
กับบรรดาท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย
ชี้ฝันเลย
สำหรับต้นโพต้นนี้ ผมซึ่งเกิดในท้องถิ่นที่นี่ใหญ่ที่นี่ ก็ได้ไปศึกษา